แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทการ์ดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 19 นะคะ สิงหาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่24ชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องจ๋ามันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องวันเกิดใดวันเกิดหนึ่งคุณป้าหมอก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเราทำนายดวงโดยรวมนะคะพี่น้องนะและก็ถ้าให้ชัดเจนดูดวงส่วนตัวนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์นะคะพี่น้องเด้อจ้ะว่าอย่างนั้นกันค่ะเอาละค่ะพี่น้องคะยังไงแล้วเนี่ยนะคะทุกอย่างก็อย่างที่ว่านะคะเราต้องนะคะ ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทนะและก็การ์ดไม่ตกนะคะระมัดระวังทุกเรื่องแต่ไม่ใช่ว่าในแต่ละวันนั้นนะคะจะทำให้ตัวเองมีความทุกข์อยู่ตลอดเวลาอันนี้ป้าหมอเป็นห่วงนะคะพี่น้องคะนะให้มีความสุขในความทุกข์บ้างเอาว่าอย่างนั้น <laughs> นะคะ เอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะมาทำนายดวงรายวันกันเลยนะพี่น้องคะเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์นะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องนะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนนะคะขออนุญาตจับไพ่แทนพี่น้องวันอาทิตย์จำนวน4ใบจ้ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยบอกว่าโอ้ยเงินเต็มเลยนะตัวตนเงินดีเยี่ยมเลยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะรวมถึงในเรื่องที่อยู่อาศัยเยี่ยมเลยค่ะพี่น้องขานะได้คำตอบนะคะในเรื่องของการเงินชัดเจนเลยในวันพรุ่งนี้และก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะพี่น้องแต่พี่น้องวันอาทิตย์บางท่านมีความรู้สึกว่ายังคงที่จะทำงานหนักๆลุยๆแต่ก็เอาไว้เอาอยู่รอดนะคะพี่น้องคะสำหรับ10ไม้เท้านี่เป็นแบบนี้เลยเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวนะเป็นห่วงบุตรหลานว่าอย่างนั้นสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะให้โชว์ดีเยี่ยมเลยค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข10 2 1 1 0 2 1ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องจ๋าเอาละพี่น้องวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์นั้นขึ้นเดวิลระมัดระวังนะในช่วงต่อไปนี้โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์หลีกเลี่ยงในเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงให้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบ ผิดศีลผิดกฎหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การพนันนะคะหวยหรือในเรื่องชู้สาวก็แล้วแต่นะคะพี่น้องวันจันทร์นะอันนี้เตือนไว้เลยแล้วก็ในเรื่องเงินก็อย่าห่วงในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้าทำอะไรก่อนหน้านี้มีเม็ดกำไรเข้ามาแน่พี่น้องวันจันทร์อย่าได้ห่วงนะคะแล้วก็โชคดีในเรื่องของอาหารการกินนะคะพี่น้องจ๋านะนี่นะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์และมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะประสานงานติดต่อเจรจาหรือ ติดต่อธุรกิจถือว่าประสบความสำเร็จนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเราเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข1584 1584ค่ะขอให้เฮงค่ะมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารนั้นนะมีความรู้สึกว่าอารมณ์เป็นลมเป็นไฟเลยในวันพรุ่งนี้นะติดดาบทั้งหมดเลยค่ะพี่น้องดาบคือปัญหาอุปสรรคนะสัญลักษณ์ของดาบธาตุลมนะคะพี่น้องวันอังคาร คือปัญหาอุปสรรค ความไม่สบายใจนะคะความผิดหวังหรือ สุขภาพไม่ดีนะคะเกี่ยวกับดาบทั้งสิ้นเลยนะคะหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน อันนี้ก็ขึ้นดาบฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะแนะนำโดยรวมบอกว่าให้พี่น้องวันอังคารไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ให้เรานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว นะคะนิ่งๆนะนิ่งๆสติมาปัญญาเกิดนั่นเองค่ะพี่น้องวันอังคารนะคะเห็นไหมคะมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นมีปัญหาหนึ่งอย่างสองอย่างที่ไม่กล้าที่จะบอกใครแล้วเราหนักอยู่คนเดียวพอหนักอยู่คนเดียวแล้วทีนี้จะแกะจะแก้มันก็ไม่ทันการนะคะแนะนำให้พี่น้องวันอังคารนั้นนะคะปรึกษาคนรักคนในครอบครัวได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าน่าอย่าหนักอยู่คนเดียวว่าอย่างนั้นนะคะระมัดระวังจะมีเรื่องผิดใจกันนะคะเรื่องไม่สบายใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเราค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคไม่บอกดีกว่าจะบอกเลขหน้าไพ่นะคะพี่น้องจ๋า มีเลข15แล้วก็57 1557ค่ะขอให้เห็นมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันพุธกลางวันก็กลุ้มอะไรจ๊ะเนี่ยกลุ้มนอนไม่หลับเครียดนะคะ อย่างเช่นว่าในวันพรุ่งนี้จะต้องแกะงานแก้งานจะต้องเคลียร์ในเรื่องของงานหรือจะต้องใช้เงินแล้วเครียด คืนนี้นอนให้หลับนะคะพี่น้องคะถึงแม้ว่าเราจะเครียดทั้งคืนไม่ต้องนอนเราก็ไม่มีเงินเข้าอยู่ดีแหละค่ะไม่ทันแล้วคืนนี้แต่ในวันพรุ่งนี้ได้คำตอบทุกเรื่องเห็นไหมขึ้นไพ่ดีหมด นะคะเราข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะงานที่ถ้าเป็นปัญหาเรื่องของงานกิจการเราก็สามารถที่จะแกะได้แก้ได้ด้วยความที่เรามุ่งมั่นตั้งใจและอดทนนั่นเองค่ะนะคะพี่น้องวันพุธกลางวัน อันนี้พูดยาวหน่อยนะคะไพ่ออกมาดีมากมีบริวารให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะถ้าสมมติว่าขอความช่วยเหลือเห็นไหมคะเราข่าวได้ข่าวดีนะคะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเหรอเรื่องการขอความช่วยเหลือเหรออ่ะได้ข่าวดีหมดเลยในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขมีคนส่งข่าวนี่มีคนส่งข่าวนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข9376 9376ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะโอ้โหเยี่ยมมากพี่น้องวันพุธกลางคืนไพ่ดีหมดเลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสามารถควบคุมการเงินได้แล้วมีโชคมีลาภเข้ามาเล็งวิธีการหาเงินก็มีเม็ดเงินกองอยู่จริงขอความช่วยเหลือใครในเรื่องของการเงินก็มีคนช่วยเหลือในวันพรุ่งนี้ให้บอกว่าด้วยบุญกุศลที่พี่น้องวันพุธกลางคืนทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ส่งผลแล้วนะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เทวดาอำนวยพรสำหรับผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพหรือเป็นคนดีนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะดวงเกื้อหนุนโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีโชคมีลาภเข้ามานะคะฉะนั้นไม่พูดมากเจ็บคอในวันพรุ่งนี้เยี่ยมเลยค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวหรือเลขที่เราเฝ้าค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข47นะคะ19โทษนะคะมี7นะคะมีเลข719แล้วก็20 71920ค่ะขอให้เห็น มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะในวันพรุ่งนี้เป็นยังไง อกหักผิดหวังรักคุดหรือเปล่าเนี่ยรอคำตอบในเรื่องความรักความสัมพันธ์รอคนรักให้คำตอบ นะคะคาดหวังว่าในวันพรุ่งนี้จะได้คำตอบ ต้องนะคะเผื่อใจไว้ด้วยนะคะเพราะขึ้น3ดาบแล้วก็เดอะมูน นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะถ้าใครมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังหน่อยนะคะดูว่าไอ้สิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้เนี่ยมันไม่ได้ดังที่หวังว่าอย่างนั้นเถอะนะคะเห็นไหมคะ3ดาบและก็ในวันพรุ่งนี้ถ้าสมมติขอความช่วยเหลือใครเอาไว้ มีโอกาส นะคะที่อาจจะผิดหวังได้ด้วยเพราะตรงนั้นต้องเผื่อใจเลยในวันพรุ่งนี้นะคะเผื่อใจนะอย่าเครียดอย่ากังวลอย่าคิดล่วงหน้านี่เห็นไหมคะ เพราะทุกอย่างมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดก็ได้ไม่นั้นให้เราคิดบวกๆนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือเรื่องของสุขภาพใครที่มีความดันเบาหวานนะไขมันระมัดระวังนะคะจะกำเริบได้ด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้ แต่ยังไงแล้วเนี่ยขึ้นราชินีนะก็ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิง ให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องจ๋านะเราไม่ได้โดดเดี่ยวฉะนั้นแล้วอย่าได้กังวลค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะเลข9318ค่ะ9318ค่ะขอให้เห็น มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์สุขทั้งวันทั้งวันดีว่าไงคะอ่ะสุขหรือเปล่าต้องสุขสิคะ <laughs> ค่อนข้างจะสุขละนะคะในส่วนของครอบครัวนะครอบครัวบริวารดีเยี่ยมนะลงตัวขึ้นนะคะแล้วก็มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายคิดที่จะทำก็ลงมือทำสักอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นไปได้ก่อนนะคะพี่น้องจ๋านะทำได้เลยประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีมีไพ่โชคดีขึ้นมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องทุนทรัพย์ทรัพย์สินมีเงินก้อนโตๆเข้ามานะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะเมื่อมีแล้วแบ่งปันนี่เห็นไหมคะทำให้ชีวิตของเรานะคะดีขึ้นหรือเสริมดวงนั่นเองนะคะนี่เห็นไหมคะราชินีถ้วยนะคะฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ดวงเปิดเหมือนกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากอาจจะเป็นเลขเก่าก็ได้หรือเลขที่บ้านเราก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข10แล้วก็74ค่ะ1074ค่ะขอให้เฮงๆคราวนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะจะจับเหรียญสักเหรียญให้กับพี่น้องวันเสาร์หรือสักหนึ่งใบนะคะมาหรือเปล่าเอ้ามาหรือเปล่าน่ามาสิ3เหรียญแต่พี่น้องวันเสาร์นั้นค่อนข้างที่จะกังวลในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะเห็นไหมคะเครียด นะหรือไม่ก็คิดเองเออเอง นะคะหรือหาเรื่องใส่ตัวเองได้ด้วยนะพี่น้องวันเสาร์มักจะเป็นแบบนี้จริงๆจริงๆนะคะฉะนั้นแล้วอะไรที่นะคะอะไรที่มันยังมาไม่ถึงก็อย่าไปคิดมัน อะไรที่ย้อนหลังมาแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมันผ่านมาแล้ว ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะดูแลตัวเองนะคะอย่าไปยุ่งเรื่องเพื่อนนะว่าอย่างนั้นเลยดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะรักตัวเองเยอะๆนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะนี่หัวห้อยหัวทิ่มเลย นะรักตัวเองให้เป็นก่อนดูแลตัวเองให้ได้ก่อนที่จะดูแลคนอื่นว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องจ๋านะเป็นไพ่เตือนค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะและก็ถ้าเครียดหัวห้อยหัวทิ่มในเรื่องของการเงินในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้าเจรจาเป็นเงินเป็นทองหรือมีการคุยกันในเรื่องของเงินหรือรายได้นะคะกับบริวารหรือใครก็แล้วแต่ ประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้า ด้วยความเพียรหรือเป็นตัวเลขประจำตัวของเราก็ได้ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข6 1 2 8แล้วก็3นะคะ6 1 2 8 3 5ตัวนะคะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ